ไหน มีบ่ จ่อๆ เลยพี่น้อง จ่อๆ เลยพี่น้อง จ่อๆ ใกล้ๆ เลยพี่น้อง ฮึด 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 เอ้ย บักใหญ่เลยพี่น้อง บักใหญ่เลยตัวนี้ เอ้ย สวัสดีครับ มาพบมาพ้อกับบ่าวบรรณ์ บ้านท่งเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้มาเบิ่งเพิ่นกางมองเนาะพี่น้องเนาะ มองจักเซนหนุ่ย หนุ่ย มองจักเซน 8 เซนครับ มาลุ้นกันเด้อพี่น้องเด้อ สิได้บ่ได้ สิหมานบ่หมาน มาลุ้นกันเบิ่ง ทางเพิ่นเอาผักตบขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ ทางทหารเพิ่นมาซอยเอาผักตบขึ้นพี่น้อง ได้แล้วครับ หมานแล้ว หมานแล้วพี่น้อง หมานแล้ว นั่นละ นั่นละ ปลานวลจันทร์ครับพี่น้อง ปลานวลจันทร์เนาะ โอ้ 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 หลุดซะเนาะ หนึ่งตัว ผู้หนึ่งกางไปฮอดแค่นั้นพี่น้อง ผู้ยามยามน้ำก้นเลยพี่น้อง เอาแล้วพี่น้อง เอาแล้ว เอาแล้วพี่น้อง เอาแล้ว ขาดไปแล้วบ่ อุ้ย เสียดายใช่ไหม ขาดมองไปแล้วพี่น้อง ถืกแล้วพี่น้อง เบิ่งเด้อพี่น้อง เบิ่งเด้อ ขาดอีกแล้ว ขาดอีกแล้วบ่ ว้าย กลับมาถืกหม่องเก่าพี่น้อง หลุดสามตัวซ้อนนะ ขาดตัวหนึ่ง หลุดสองตัวพี่น้อง บักใหญ่เลย ตัวใหญ่พี่น้อง ยงสูง เออ พุ่นพี่น้อง พุ่น พุ่น เทื่อแรกเอาได้สองถุงปุ๋ยครับ คลิปแรกที่บ่าวบรรณ์เฮ็ด โอ้ โอเค โอเค เยี่ยม เยี่ยม สอง สองพี่น้อง มาคลิปนี้กำลังลงใหม่ๆ เลยพี่น้อง สี่ตัวพี่น้องหลุดไป ตัวใหญ่ ปลามันยังแฮงอยู่ครับ มอง 8 เซน ปลามันตัวใหญ่มันบ่อยู่ครับ โอ้ ตัวใหญ่อยู่พี่น้อง
นี่เด้นี่ หลายเลย
หลุดมือซะล่ะ
อย่าบอกไปมันสิ
เออ พี่น้อง ครับ ใหญ่เติบครับ ปลานวลจันทร์เนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าหน่อย
ตัวเดียวเหรอ พูดน้ำปลาผมตัวนึง
นั่นกำลัง เรากำลังโชว์อยู่นะ
อันนี้ตัวมันขั้นไอ้น้ำเนาะ ขั้นพวกไอ้ พวกแหนพวกอะไรมันขึ้นนะ
ป้ายอีหยังอีกบาดนี้ ใส่เบิ่งมาให้อ่านเบิ่งให้ทั่ว
ห้ามทิ้งขยะ อ๋อ เออ รู้แล้ว รู้แล้ว เขาคุยกันแล้ว เออ
ยกเบิ่ง ยกเบิ่ง
เจอได้โควิดบ่
ปลดว่าท่านใดอยู่เนาะ
โตแล้วเนี่ย ตัวหนึ่งเนี่ย ไทยเนี่ย ขึ้นเลยเนี่ย
เออ
ใหญ่ โอ้ ตัวมันก็ถือกัน
โอ้ หลุด หลุดไป
บ่เอาแนวตักให้เล่าเนี่ยเนาะ แนวตัก
พุ่นเนี่ยตักอยู่อันหุ่น
เอาอยู่ร้านเพิ่น
บ่ นั่นนั่นนั่นอยู่เหง้าไม้นั่น หลุดแล้วบ่ โอ้ย เออ
ตัวใหญ่ไปแล้ว
มันสิแม่นถืกอันนี้ละ ไผจูดอยู่นั่น
บ่แม่นน่ะนะ
โอ้โห หลุด โอ้ คักเลยพี่น้อง มื้อนี้หมานเนาะพี่น้องเนาะ หมานหมานหมาน
ได้จักโตแล้ว
ใส่ในเสียพี่น้อง ใส่ในเสีย ใส่ในเสีย มัด โบราณเพิ่นสิเฮ็ดจังซี่พี่น้อง ถ้าบ่มีของใส่ บ่ได้เอาถุงปุ๋ยเอากระสอบซังมาลงไปใส่ บ่ได้เอากระซังลงมา
กัดหูมันไว้ มันตัวน้อย มันกำลังปลาสิใหญ่เนาะ
แต่มื้อนั้นคือแล้วขึ้นหาถุงปุ๋ย มีแต่รุ่นขาแข็งนี่แหละ
เด้
เฮ็ด
เข้าไปใส่
อ่อนตอนอ่อนตอนมาเลยพี่น้อง
เอาไปกินบ่
แจกกูตะเหมาะมันมึงคือจะได้บุญ
ตะเหมาะบ่ได้นะ ไปตะโตก็สิกลับบ้าน
ถ้าไปตะโตมันก็สิไปบ่ไหวเหรอติ
ก็ได้ปลาในใหญ่ตัวหนึ่ง ปลาบึกใหญ่ตัวหนึ่ง
นะ อยากพ้อปลาในใหญ่จังซั่นล่ะ
มีตัวเดียว
ปลาบึกกับเปียงปลาบึกจ้อยเพราะปานอันตะเหมาะเอาโลด
จักกิโลละปลาบึก
โอ้ย ปลาหมึก 3 โล แต่ว่าจ้อยซ้ำไม้เสียบพริกนี่
คือบ่เอาไปปล่อยต่อโลด
ปลาในมันไข่กับมันบ่ผสมพันธุ์
โจ้ ยกสูงๆ เออ ฮู้จักงานได้ไหม นั่นละ นั่นละ ว่าแต่ย้ายหม่องกลางพี่น้อง ถืกเลย
บ่ มีแต่เขาล้วนๆ ทั้งนั้น
มีแต่เขาเหรอติ อู้ อยู่ติ
อยากมาญาติกู กูละเงิดหลาย มาเอาแนวตัก
ถ่าแนวตักก่อน ถ่าแนวตักก่อน
เห็นแล้วตักเอาเลย อย่าให้มันรอด
อย่าให้มันรอด มา มา
มีแต่ปลาอีสกได้หมู่ตัวใหญ่
เดี๋ยว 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 เอาไม้ไปให้ เดี๋ยว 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 เอาตัวนี้ขึ้นมาก่อน
ปล่อยเลย
มา โยนขึ้นมา เดี๋ยวเนี่ยไปตัก เดี๋ยว เดี๋ยว เอาเนี่ยตักก่อน
เอาแนวตักก่อน มึงบ่มาเบิ่งกูเลย เดี๋ยวจะดึงมันขึ้นเนาะ โอ้ย ปัดเลย
ฮะ
ไปแล้ว
ไปแล้ว
โอ้ มันหลุดเร็วแท้
คุณน่ะ ติดอยู่หุ่นไพ่จวดจวดหุ่น โอ้ยเนาะ
ได้บ่ อู้อู้พี่น้องอู้ อู้ สวดจะได้จะมาถึงแล้วนี่
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเอา เอาเอา เอาพี่น้องเอาเอา เอาเอาโอ้ยปลานวลจัน วันไปอีสบ คือดินแห้งแท้ตะนะ โอ้ อาจจะสั้นนี่เด้อพี่น้องเด้อ บางทีก็จับยกทายมือบ่ค่อยนิ่ง นี่ก็ถือพี่น้อง นี่ก็ถือนี่ก็ถือพี่น้อง เออ หนึ่งใส่ในกระสอบแล้ว อ๋อมึงตัวนี้พี่น้อง เอาไปศพไงขึ้นโชว์เลยนะ
ซุ่มหมูตัดเหล็กอยู่หุ่นกันเดี๋ยวเสียไปให้มันอยู่ เขาเห็ดเสาโกยโรงเรียน ไปนั่งพกปลานิ่นอยู่ในสาโรงเรียนย่ามไหนไปสิได้กิน บอกมันอยู่
ถือไม้ตักแล้วพี่น้องถือไม้ตักแล้วพี่น้อง ถือไม้ตักแล้วพี่น้อง ถือไม้ตักแล้วไปแล้วบ่ โอ้ย เรียบร้อยตัวนึงพี่น้อง โอ้โอ้โอ้ ปลามันแห้งนะพี่น้องปลามันแห้งอยู่ปลานวลจันที่แห้ง โอ้ตัวใหญ่ครับแต่ตัวนี้ไหม ไปศพบ่ โอ้ไปศพใหญ่พี่ประตูใหญ่เติบทอแขนปุ่งนะพี่น้อง โอ้ยเห็นแต่หลังคนเลย โอ้ย เรียบร้อยเว้ยเกือบเป็นหลุด เอ้ยหลุดจนได้ เออ เอาหลุดแท้หลุด บ่หลุดเลยพี่น้องเอา นี่ละบาทใส่ทุกปุ๋ยนี่ละมันติเด่นออกอ่ะ เรียบร้อยแล้วพี่น้องเข้าถุงปุ๋ยแล้วไปศพพี่น้อง หลุดอีกบ่ อึบอึบ บ่หลุดพี่น้องเข้าเป้า เข้าเป้าเข้าเป้าพี่น้องเข้าเป้าโอเคโอเค ปลานวลจันทร์พี่น้องตัวนี้ นิ่นตามเลยคุณนะ <laughs> โอเคโอ้งาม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  เก็บแต้มไปเรื่อยๆครับเก็บแต้มไปเรื่อยๆพี่น้อง ไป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  ไปแล้ววะ ไป จมลงไปน้องนั่นแหละนั่นแหละดึงเขามาจมพี่น้อง ดึงจังหวัดมั้งกันนะ คันสีดึงซ่าๆพี่น้อง บ่เห็นเลยตอนตัก
อันนี้มันถือมันม่วนมันเหมือนแห้งเลย อันมูดถือแบบมินมินเลย
เขาว่า
เรามาส่งติ
เขาว่าที่ไปเอา ขึ้นมาเถอะนะขึ้นมาแล้วมากินเพียง ขึ้นมาแล้วขี่มอไซค์ไปเอาให้เขาเดียวนี่ ปลานวลจันทร์นะพี่น้อง
คืออะไรพูดนะ เออพ่อ นั่นไอ้จวดอยู่ต้น ปล่อยถึงก็ได้ได้ปล่อย ได้แล้วเทพเนี่ย เดี๋ยว เนี่ยอยู่นี่ไพ่จวดๆก็บางแง่
จ่อๆเลยบ่หนุ่ย โอ้เว้าบ่ได้ค่าคาบไอ้ถุงปุ๋ยพี่น้อง เอ้า เรียบร้อยเรียบร้อยพี่น้อง เพิ่มไปทีละแต้มทีละแต้มจ่อๆเลยพี่น้อง เอ้ยโอ้ดินแห้งแท้เดี๋ยวนี้ ตัวย่นส่วนนี่แม่ลากข่าวมองจน อึ๊บ อึ๊บ โอ้ อ๋อสวยงามสวยงาม คิดว่าสิไปได้อยู่เป็นบ่ติ
คิดว่าสิไปได้อยู่ อยู่ในห้วยเนี่ยเป็นน้ำไปด้วย
ฮ่าฮ่าฮ่ เพิ่มไปทีละแต้มพี่น้อง
โชว์กล้องเลยนะตัวใหญ่อะ ขอพ่อปู่แล้ว พ่อปู่แกให้เอาอยู่วันนี้ รถให้ขอแกแล้ว
โอ้ บ่มีแฮงดิ้นเลยตัวนี้ หมดแฮงคัก หมดแฮงคักเนาะตัวนี้เนาะ เฮ้ย
โดนหลอก
เอาพวกทหารกลับแล้วนะ
ไปสะพูนครับ
ไปที่ไหน
ไปเอาข้างๆ ไอ้ที่มันรกๆ ออก
โอ้ คือว่าเดี๋ยวปลาใช่
นั่นแหละ เขาที่ไปกินอยู่พู้นแหละ แต่ผู้ใหญ่ขอให้ไปเอาสะข้างๆ ออกให้แน่อีกหน่อยนึง
ไหน นี่บ่ จ่อๆ เลยพี่น้อง จ่อๆ เลยพี่น้อง จ่อๆ ใกล้ๆ เลยพี่น้อง ฮึด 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 เอ้ย บักใหญ่เลยพี่น้อง บักใหญ่เลยตัวนี้ เอ้ย ตัวนี้แหม เออ ตัวมือให้เลย ตัวมือให้เลย เอ้ย พี่น้อง ใหญ่คักตัวนี้ ปลาอีสบตัวนี้ใหญ่คัก โอ้ย หลุดไปประมาณ หลุดไปประมาณ 10 โตพี่น้อง เออ ดิ้นเข้าไป ดิ้นเข้าไป เอาพี่น้องเบิ่งเด้อนี่
โอ้ย
ปลาอีสบพี่น้อง ปลาอีสบ ได้อยู่ 2 โล อึ๊บ เอ้ย โอ้ คันแม่นหมุนออกได้มันหมุนแล้วนั่นน่ะ
โอ้ย เดี๋ยว
เออ เอามา เอาขึ้นมา ขึ้นมา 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 ขึ้นมาเลย ขึ้นมาเอาทั้งโคกเลย
วันนี้เดี๋ยวบ่าวบรรณ์จัดเต็มครับ
มีอีกนะ
มันถืกตอ มันไป
โอ้ ตอเก่า ตอเก่า เออ
ตอปอกับตาปูนั่นน่ะ
เดี๋ยว ช็อตนี่มัน
ตัวนี้หลายโลอยู่เลยนี่
โทษที โทษที
ดูจ้อๆ หน่อย จ้อๆ หน่อย
ประมาณจักโล 3 เนาะพี่น้องเนาะ
3 โลได้
3 ได้อยู่ครับ
เอาหน่อยเอา
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ตัวนั้นมันกดเอาเด้อ
บ่
เออ โอ้ มาฮอดกล้องเลยพี่น้อง ดิ้นแฮงไหลาย นี่ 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 เอาขึ้นโคก ขึ้นโคก ขึ้นโคกครับ ปลดโคก
ขาดแล้ว
ขาดใส่ดูดิ
นี่ บ่มีเห็นว่าบาดบอนบายบายอยู่
รุ่นนี้ละ
รุ่นหมางัว
โอ้ย
นั่นล่ะ
นี่ละ ผ้ามองไปขาดหลายรอบแล้ว
ตัวจังซี่ล่ะติ เออ ผ้ามองขาดหลายรอบแล้วพี่น้อง เป็นจังซี่ละ ปลาอีสบโตส่ำนี่ละ โอ้ ปลากำลังงาม ปลากำลังงาม
มื้อตลาดนัดจังคือคักเนาะ
คนเบิ่งติ
นั่นแล้ว
ได้ ปีนออก
เฮ้ย เห็นไหมอย่ามองขาด
อืม อืม
จับหาง
จับหางเอาเสียกมาทางไว้บ่ลุงสำ
เดี๋ยว เอานี่ลง ปล่อยลงทางนี้ลงทีลงทางที
เที่ยวดินให้แต่มองกูขาดดินเนี่ย สันดอน
<laughs> เราจมมาเที่ยวดินให้ตะมองเราขาดพี่น้อง
หน้าเตียงน่ะ
ปลด
เอาลูกซ้ำ กินข้าวก่อนจังมีเงียแมง
กินเขาก่อนจังมีแห้งมีเหี่ยวมีแห้ง
เดี๋ยวไปยกเตียงซอยเขาจักหน่อยก่อน
นั่น นั่นละ นั่นละ
เดี๋ยวจะเอาโครงการประมงใครไปเอามาอีกลงหลายตัวอยู่
ไปขี่ซาเล้งมันหนีให้เนี่ย
เฮ้ยผมเคยขี่ซาเล้งเป็นบ่
ตีติง โอ้พี่น้องหุ่น3 โลได้อยู่พี่น้องตัวนี้ปลาตัวเดียวเด้ปลาอีสบตัวเดียวนั่น เดี๋ยว นั่นละ เห็นบ่น่ะโอ้ปลาตองพี่น้อง หลวงพ่อมันบ่ค่อยมีแห้งปานใด ครับคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อ คลิปใส่หมองมันหมานพี่น้อง คลิปนี้ก็ ฝากไว้สำนี้เด้อพี่น้องเด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวบรรณ์แน่ เทแน่พี่น้องเด้อกดกระดิ่งให้บ่าวบรรณ์นำแน่เพื่อจะได้ เบิ่งคลิปใหม่ๆของบ่าวบรรณ์ ครับ ครับ คลิปนี้ก็ สำนี้เนาะพอกันที่มาเนาะพี่น้องเนาะ ครับสวัสดีครับ บักไงนะที่ดินออก
อย่าเบาไปมันจะหัวฟอง
พี่น้อง พี่น้องเอาต้นนี้มาข้างนี้มาบอกบ่าวบรรณ์นี่นะครับเด้อ ต้นนี้ มันเป็นหน่วยต้นติดดินเลยพี่น้องเลย